มาครับ ตื่นแต่เช้ามาเปลี่ยนน้ำปลากันครับผม เดี๋ยวเราจะดูดน้ำออกก่อนครับ ดูดน้ำออกแล้วครับ จะทำล้างทำการ ล้างอ่างปลาครับ นี่ <coughs> ตอนนี้กำลังดูดน้ำออกครับผม จะทำการเปลี่ยนน้ำปลาครับ เอาสายยางดูดออกครับผม ตัวนี้จะเป็นปลาสอดนะครับ ตัวนี้ปลาสอดน้ำขุ่นแล้วครับ อาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนสองครั้งครับผม ตัวนี้ปลากัด สวยงามครับ อันนี้เปลี่ยนไปแล้วครับเมื่อวาน นี่ครับ สวยงาม โอเคครับนี่ครับ ดูดน้ำออกจะหมดแล้วครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาทำการล้างอ่างครับผม ไป ล้างอ่างกันครับ นี่นะครับเรากำลัง เอาปลาออกครับผม มาไว้ในที่สำรองก่อนครับ เพื่อที่จะล้างหิน ฝุ่นที่เกาะอยู่กับหินนะครับ ล้างต้นไม้ ที่อยู่ในบ่อครับผม ให้สะอาดครับ เวลาใส่น้ำไปจะได้ สวยงามน้ำใสสะอาด ครับผม ตอนนี้เรายังไม่มีที่ตากครับ เพิ่งหัดเลี้ยงครับผม ใครที่ มีความรู้ก็ ให้คำแนะนำได้ครับ อันนี้ปลาสอดนะครับ ปลาสอดเลี้ยงไว้ดูไว้สวยงามครับผม นี่เราก็เอา ตอนนี้เราก็เอาปลาออกหมดแล้วนะครับ เราจะทำการล้างหินครับผม เป็นอ่างเล็กๆครับ ไว้สวยงาม ไว้ดู คลายเครียดครับผม ส่วนนี้ปลาครับ ประมาณ สามสิบตัวได้ เราจะมาทำการล้าง อ่าง ครับผมให้สะอาด ไปล้างอ่างกันครับ ทำการเปลี่ยนน้ำเรียบร้อย เราก็จะให้อาหารปลาครับ วันนี้ยังไม่ได้ให้อาหารปลาเลย
พอแล้วพอแล้ว
ยังอยู่ สวยงามครับ เปลี่ยนน้ำใสสะอาดมากครับ ดูดูดู เราก็จะทำการปิดฝา นี่ครับผม เรียบร้อยครับ สวยงาม นี่ครับ สวยงามมากครับ โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ